โมเมธนัชชาสุขสดบีหลังสายวักของทีมชาติไทยบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ at เพลินสปอร์ต ไม่ได้อยากพูดว่าลีกเกาหลีใต้เป็นลีกอาถรรพ์นะคะเพราะว่าแอดเคยทำไปแล้วตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วที่สาวไทยก็มีอาการบาดเจ็บรวมถึงนักกีฬาโควต้าเอเชียโควต้าต่างชาติต่างๆมีอาการบาดเจ็บหลายคนผ่าตัดหลายคนในลีกเกาหลีใต้ล่าสุดค่ะไม่อยากทำข่าวนี้เลยอะคือโมเมธนัชชาสุขสดบีหลังของทีมชาติไทยล่าสุดแข่งขันกับทีม iPepper ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เมื่อวานนี้เลยค่ะ โมเมกำลังขึ้นไปตบลูกที่ล้นมาขึ้นคนเดียวเลยค่ะขึ้นตบลูกที่ล้นมาปุ๊บขณะที่ลงมาข้อเท้าพลิกเลยทันทีข้างขวานะคะทำให้ไม่สามารถเล่นในแมตช์เมื่อวานได้อีกเลยขณะที่โมเมลงมาปุ๊บแล้วข้อเท้าพลิกปุ๊บโมเมลงไปนั่งทันทีและโมเมยกมือบอกกรรมการทันทีเลยนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ดีนะคะที่แบบว่าเออยกเลยว่าโอเคเราไม่ไหวฉันไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยกรรมการก็หยุดทันทีนะคะหลังจากนั้นแพทย์ประจำทีมต่างๆก็เข้ามาแล้วก็ได้หามโมเมเข้าไปอยู่ข้างสนามบวกกับรักษาอาการเบื้องต้นก่อนนะนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นข้อเท้าพลิกแบบนี้เท่าที่เห็นนะเยอะเยอะอยู่นะคะการที่ข้อเท้าพลิกแบบนี้นะแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะการลงมาของโมเมคือลงมาแบบเท้าห่างด้วยคือถ้าลงมาแล้วเท้าเท้าชิดกันทั้งสองข้างแล้วพลิกอ่ะมันจะไม่ได้หนักเท่าการลงมาแล้วเท้าห่างแล้วพลิกข้างใดข้างหนึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบหุยหนักมากทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอการอัปเดตต่อไปนะคะจากทีม High Pass ของโมเมหวังว่าจะไม่หนักแล้วกันได้ไหมหวังว่าจะไม่หนักหวังว่าในแมตช์หน้าเราจะได้เห็นโมเมธนัชชาสุขสดลงหรือเอาแบบจริงๆจังๆเลยพักก่อนพักก่อนก็ได้เท่าที่เห็นแบบนี้ในการที่ข้อเท้าพลิกเยอะแบบนี้นะคะโดยตารางการแข่งขันของโมเมเนี่ยจะเริ่มในวันที่สามธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ไฮพาสจะแข่งกับ Pink Spider นะคะในเวลา ห้าโมงเย็นอีกทีแล้วก็หลังจากนั้นก็พอวันที่สามเสร็จวันที่เจ็ดวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสี่เรียกได้ว่ามีตลอดทั้งเดือนเลยค่ะทุกคนมีแบบสามวันหนึ่งครั้งสี่วันหนึ่งครั้งสามวันหนึ่งครั้งแบบนี้ตลอดในลีกเกาหลีใต้ถามว่าการใช้งานของโมเมเนี่ยหนักไหมในลีกเกาหลีใต้อะแอดมองว่าหนักในทุกฤดูกาลที่โมเมได้ลงอยู่แล้วลีกเกาหลีใต้เน้นใช้โควต้าเอเชียก็ค่อนข้างค่อนข้างหนักเลยค่ะแต่ถ้าเทียบกับโควต้าต่างชาติเนี่ยอย่างแบบสาวโมมาอย่างเงี้ยโมมาก็จะหนักกว่าโมเมแต่ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยก็หนักทั้งคู่แทบจะไม่ได้พักทั้งคู่นึกถึงตอนโมเมที่เบ้าตาเขียวเบ้าตาช้ำในลีกเกาหลีใต้ตอนนั้นมาตอนนี้ข้อเท้าพลิกก็นั่นแหละค่ะก็ไม่ได้อยากพูดว่า ลีกนี้มันเป็นยังไงอะนะคะ แต่แอดก็ยังพูดว่าลีกเนี้ยเป็นลีกหนึ่งที่รายได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นลีกที่เข้ากับระบบของทีมชาติไทยเนี่ยได้ค่อนข้างดี และเป็นลีกที่ทำให้ทัพสาวไทยเนี่ยโดดเด่นในลีกนี้เยอะมากๆ สื่อเกาหลีใต้ยอมรับในตัวโมเมธนาชาของเรา สื่อเกาหลีใต้ชื่นชมหนักมากๆในตัวทัพสาวไทย ไม่ว่าจะเป็นวิภาวี ไม่ว่าจะเป็นโมเมเนี่ย สื่อเกาหลีใต้คือแบบโอ้โห พูดได้เลยว่าสาวไทยคือไม่แพ้ใครเลยในลีกเกาหลีใต้ แต่ด้วยตารางการแข่งขันหนัก แข่งถี่เลย เดือนหนึ่งแข่งเยอะ การที่นักกีฬาคนหนึ่งลงทุกแมตช์การแข่งขันแบบนี้และลงเต็มแบบนี้ มันก็หนักเป็นธรรมดาค่ะสำหรับโมเมธนัชชาสุขสด สุดท้ายมันก็เป็นอุบัติเหตุนะคะ ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ขอพูดว่ามันคืออุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นในสนาม ไม่ว่ามันจะด้วยเหตุผลอะไรอะค่ะ มันก็คืออุบัติเหตุนะคะ หลังจากนี้ภาวนาให้โมเมธนัชชาสุขสด เอ่อมีร่างกายที่ฟื้นตัวโดยเร็ววันนะคะ เพราะว่าโมเมไม่มีรายชื่อในการแข่งขันซีเกม แฟนๆก็แบบเฝ้ารอดูเต็มที่เลยในลีกเกาหลีใต้ เพราะแบบดูแลสะใจอะดูโมเมแล้ววากดีแบบสะใจตบดี เข้าขากับผู้เล่นในทีมได้ดี เพราะอยู่ไฮพาสมานมนานช่วยทีมได้ค่อนข้างดี ไม่มีรายชื่อซีเกม แฟนๆยังบอกว่าดีเลยอะแต่ถ้าโมเมต้องมาบาดเจ็บจากข้อเท้าพลิก แล้วก็ไม่ได้ลงในไฮพาสนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากๆเลยนะคะ หวังว่าจะดีขึ้นแล้วก็พักพักเลยก็ได้ค่ะ ก็รอดูโค้ชรอทีมไฮพาสว่าจะให้โมเมธนัชชาสุขสด ลงการแข่งขันในแมตช์ไหน เราอาจจะเห็นในแมตช์หน้าเลยก็ได้ โมเมอาจจะฟื้นได้เร็วก็ได้ ก็เป็นกำลังใจให้โมเมธนัชชาสุขสดของเรากันด้วยนะคะ เห็นภาพแบบนี้แล้วตกใจนะคะ แต่แอดก็ยังเชื่อว่าโมเมจะผ่านมันไปได้อยู่แล้วค่ะสำหรับบีหลังสายวากที่เข้มแข็งแข็งแกร่งของทีมชาติไทย ขอกำลังใจให้โมเมในคลิปนี้กันเยอะๆหน่อย ไม่อยากทำคลิปนี้เลยอะและไม่อยากทำโมเมธนัชชาสุขสดด้วย แล้วก็ไม่อยากทำใครอีกต่อจากนี้นะคะทุกคน อ่ะ เม้นเยอะๆ ให้กำลังใจสาวสายวากค่ะ